ก็จะยังไม่รอดสำหรับกิฟนะคะ เพราะว่า ส้มแบบออกนีออนนะคะทุกคนแต่ว่าถ้าเกิดทาเดี่ยวๆนะคะ ก็คือมันจะโดดลอยนิดนึงนะคะ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ ก็กลับมาพบกับกิฟอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะกิฟก็จะมารีวิวนะคะลิปซองที่ซื้อมาจากเซเว่นอีกแล้วนะคะ วันนี้เป็นลิปของนี่เลยค่ะลิปซองของ Royal Beauty นะคะ ชื่อ Royal Beauty Soft Matte Lip นะคะกิฟได้มาทั้งหมด 4 สีนะคะ ก็คือจะมีสีเบอร์ 201 202 203 แล้วก็ 204 นะคะ มากันทั้งหมด 4 สีนั่นเองนะคะกิฟก็จะมาสวอตให้เพื่อนๆดูเหมือนเดิมนะคะ มาดูกันที่คำเคลมของเขานะคะทุกคน เขาบอกว่าเม็ดสีแน่นชัดเจน เนื้อบางเบาเกลี่ยง่าย สบายริมฝีปากพร้อมคอลลาเจน shea butter วิตามินอ e ช่วยบำรุงเติมความชุ่มชื่นให้กับริมฝีปาก ใช้ได้ทั้งปาก ตาและแก้มนะคะ สวยใสได้ลุคธรรมชาติ เขาบอกว่าใช้ได้ทั้งตาแก้มปากใช่ไหม วันนี้กิฟจะมาสวอตที่ปากนะคะ เพราะว่ากิฟแต่งหน้าแต่งอะไรมาหมดแล้วนะคะแล้วมาสวอตที่ปากดูนะคะ ว่าจะเป็นยังไงนะคะ แต่ละสีจะเป็นสีประมาณไหนนะคะ ไปดูกันนะคะ อันดับแรกเดี๋ยวกิฟจะสวอตที่แขนให้เพื่อนๆดูนะคะ ว่าสีที่ออกมาเป็นสีแบบไหนบ้างนะคะ แล้วก็จะมาสวอตที่ปากเหมือนเดิมนะคะ ทุกคน ก่อนที่จะสวอตที่ปากค่ะทุกคนมาดูที่ applicator ของเขานะคะ applicator ของเขาก็จะเป็นนี่เลย เฮ้ยไม่เหมือนที่ผ่านมานะ เป็น ตรงแล้วก็ปลายแบนๆแบบปลายวงรีอะค่ะทุกคนนี่เลย ไม่เหมือนที่ผ่านมานะ ปกติก็จะเป็นตรงปลายเฉียงแบบเล็กกว่านี้นะ อันนี้ก็จะใหญ่ขึ้นแล้วก็เหมือนปลายจะบางลงด้วยนะคะ ก็ เขาให้มาในปริมาณ 2 กรัมนะคะทุกคน ก็เหมือนลิปซองทั่วๆไปก็จะให้มาปริมาณประมาณนี้นะคะ ลิปซองก็เป็นสีประมาณนี้นะคะ แต่ละซองแต่ละสีก็จะมีสีที่แตกต่างกันไปก็คือแพคเกจจิ้งน่ารักนะคะ เป็นแบบนี่เลยปริ้ง มาดูกันที่ปากกันเลยค่ะทุกคน เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนสำหรับลิปสติกของ Royal Beauty ในวันนี้นะคะ ก็จะมาสรุปกันเลยนะคะสำหรับลิปทั้ง 4 สีในวันนี้นะคะทุกคนมาเริ่มกันที่ applicator ของเขากันเลยนะคะ applicator ของเขาก็จะมีความแบบว่าแบนนะคะ แล้วก็ใหญ่ขึ้นกว่าเดิมนะคะทำให้เวลาทาไปนะคะ ส่วนเนี้ยค่ะจะแบบว่าทาไปกับปากแล้วก็แบบ ปึ๊สไปเลยนะคะ มันก็ทำให้เราอะทาสะดวกมากยิ่งขึ้นนะคะสำหรับ applicator ของเขาเราก็ให้ผ่านนะคะทุกคน applicator พวกแบบลิปซองอย่างเงี้ยก็จะประมาณนี้นะคะ แต่อันนี้ก็คือมาแบบบางแล้วก็แบบใหญ่กว่าเดิมนิดนึงนะคะ อันนี้ก็โอเคมากๆเลยนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่อยากจะบอกก็คือเนื้อลิปนะคะ เป็นเนื้อลิป matte ที่ไม่มีความเหนียวเหนอะหนะนะคะ เป็นลิป matte ที่แบบสบายปากมากๆนะ ตอนนี้ก็คือทาไปสักพักแล้วคือสบายปากมากๆ อันนี้ก็คือเป็นสีเบอร์4เบอร์สุดท้ายที่กิฟสวอตนะคะ ก็คือแบบมีความสบายปากแล้วสีทุกสีนะคะ ทาแล้วนะคะ ก็จะมีเบอร์ 101 104 นะคะ ที่กิฟรู้สึกชอบเป็นพิเศษนะคะ 101 ก็จะออกสีแบบส้มน้ำตาลน้ำตาลนะคะ แล้วก็สีสุดท้ายนะคะ สีนี้นะคะ ก็จะออกแบบสีชมพูธรรมะนะคะ ธรรมชาตินะคะทุกคน ก็คือเป็นอย่างนี้เลย นิดนึงนะคะสำหรับเบอร์ 202 นะคะ แล้วก็ 203 นะคะ เบอร์ 202 นะคะ ก็จะออกแบบสีก่ำๆนะคะ ก็คือมันเข้มไปสำหรับกิฟนะคะ แต่บางคนนะคะ ทานี่ก็คือรอดนะคะ แล้วบางคนชอบสีแบบก่ำๆหน่อยนะคะ อันนั้นก็คือรอดไปเลยนะคะ หรือว่าจะเอาสีนี้มาทาแบบ บางๆนะคะ อย่างนี้นะคะ ก็เหมือนแบบทาแล้วก็ไล่สีกันใช่ไหมอย่างเงี้ยคือได้นะคะ ถ้าแบบนี้ได้นะคะ แต่ถ้าคนอื่นที่ชอบนะคะ ก็คือรอดเลยนะคะ เม็ดสีอะแน่นชัดเจนดีมากๆเลยนะคะ แล้วก็อีกสีหนึ่งนะคะ สีเบอร์ 03 นะคะ สีนี้นะคะ มันจะเป็นส้มแบบออกนีออนค่ะทุกคน ส้มนีออนเนาะ ก็จะสวอตให้ดูนะคะ นี่เลย สวอตที่มือนี่แหละ นี่นะคะ มันจะออกส้มนะคะ ส้มเลยนะคะ ส้มแบบ อันนี้ถ้าใครชอบนะคะ ก็คือทาบางๆเบอร์ที่ปากอะ เนี่ยอย่างเงี้ย ทาอะไร ทาคู่กับสีอื่นนี่ก็สวยนะคะทุกคน แต่ว่าถ้าเกิดทาเดี่ยวๆนะคะ ก็คือมันจะโดดลอยนิดนึงนะคะ ก็สำหรับสองสีนี้ก็ชอบแหละ แต่ว่ามันก็ต้องทาควบคู่กับสีอื่นไปด้วยนะคะ เม็ดสีนะคะ ชัดเจนดีนะคะ กิฟทารอบเดียวทุกสีเลยนะคะ รอบนี้ถือว่าเม็ดสีดีมากๆเลยค่ะ แน่นรอดนะคะ แล้วก็อีกอย่างที่จะสรุปก็คือความติดทนนะคะ ความติดทนกิฟก็จะไม่แบบ ทดสอบนะคะ เพราะว่าด้วยความที่เขาเป็นลิปซองนะคะ ลิปซองนะคะ พกไปเติมระหว่างวันได้สบายมากนะคะ ไม่เปลืองเนื้อที่ของกระเป๋าเนาะ อันนี้ก็ ไม่ทดสอบดีกว่าเนาะเพราะว่าถ้าเกิดหลุดแล้วก็เติมอ่ะมันก็ไม่ได้แบบเป็นปัญหาระหว่างวันไหมอ่ะเพราะว่าถ้ามันติดทนเกินไปมันก็ดูน่ากลัวใช่ไหมในความรู้สึกลิปสติกถ้าติดทนเกินไปกิฟก็ว่ามันก็แอบน่ากลัวเหมือนกันนะถ้าเป็นลิปซองนะคะพกไปเติมระหว่างวันนะคะก็จะสบายใจนะคะแล้วก็ไม่เปลืองเนื้อที่กระเป๋าของเราด้วยเนาะสำหรับวันนี้นะคะก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะก็ฝากกดไลค์นะคะกด Subscribe นะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้กิฟทำคลิปต่อๆไปเนาะสำหรับวันนี้นะคะก็บ๊ายบายค่ะ กิฟมีคลิปของ Royal Beauty นะคะที่เคยทำไว้นะคะฝากเพื่อนๆนะคะกดดูที่ลิงก์นี้นะคะบ๊ายบายค่ะ เดี๋ยวกิฟจะมาเพิ่มเติมให้เพื่อนๆก็คือ นี่เลยสรุปผลการทดลองความติดทนนะคะตอนแรกก็ว่าจะไม่ทดลองนะคะอันนี้ก็คือนี่เลยก็ยังแบบ เหลืออยู่ตรงนี้นะคะถามว่าหลุดออกหมดไหมก็เกือบหมดนะคะทุกคนด้วยความที่แบบเนี่ย เป็นไอศครีมด้วยหรือเปล่ามันก็เลยแบบกินเนื้อลิปของเราไปเยอะนะคะก็เดี๋ยวกิฟจะมาทาให้เพื่อนๆดูนะคะด้วยการที่กิฟไม่ได้เช็ดปากไม่ได้อะไรก็กินเสร็จก็แบบไม่เม้มปากอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มาทาทับนะคะว่าจะเป็นยังไงนะคะเดี๋ยวกิฟจะทาเบอร์ที่แบบว่า มา เบอร์203กับเบอร์202นะคะทาเบอร์203ก่อนนะคะแล้วก็ทาเบอร์202ตรงกลางนะคะ มา สีแบบส้มนีออนนิดๆนะคะ นี่เป็นไง ทาทับได้แบบสบายๆนะคะแบบไม่เป็นโค้งเป็นขุยอะไรเลยนะเนี่ยเดี๋ยว เนี่ยค่ะทุกคนมันก็จะออกส้มประมาณนี้นะคะเดี๋ยวกิฟก็จะทาสีเบอร์02ด้านไหนนะคะแบบออมบงอมเบรหน่อยนิดนึงนะคะมาดูกันนะคะ สีเขาก็จะเข้มๆหน่อย ไปเบรกความนีออนของ203นะคะทุกคน ออกมาก็จะเป็นอย่างนี้นะคะเฮ้ยผสมกันแล้วนัวสวยมากๆเลยนะคะทุกคนนี่เลยลองดูนะคะ สวยมาก ไม่ธรรมดา อันนี้ก็คือทาทับหลังจากที่กินโน่นกินนี่เข้าไปนะคะ แล้วความที่แบบเป็นไอติมด้วยใช่ไหมมันก็จะแบบกินเนื้อลิปเราไปเยอะ อันนี้ก็จะมาทดสอบให้เพื่อนๆดูไปแล้วนะคะ มันก็ไม่ได้ติดทนอะไรมากมาย แต่ว่าเวลาทาทับเข้าไปมันก็จะสวยเหมือนเดิมนะคะ ไม่เป็นคราบไม่เป็นอะไรเลยนะคะ เพื่อนๆก็ลองดูนะคะ ว่าเพื่อนๆถูกใจกับลิปของ Royal Beauty ในวันนี้หรือเปล่านะคะ จะไปจริงๆแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ
불러 널 야야야야 내 맘을 고백하려고 타이밍만 보는 나 그런 나를 넌 보며 왜 그러냐고 묻네 너 때문에. I'm going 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 crazy.